สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้ไม่ใหญ่ลืมบอกทิวเกมเมอร์กับโปแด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  สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม super sus นะครับ วันนี้เราจะมา ปลอมตัวเป็นลูกใครก็ได้ เราจะเขียนคำว่า เด็ก เด็กนออยอน้อย เด็กน้อย เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยลูกใคร เด็กน้อยลูก น้อยลูกใครงง เด็กน้อยลูกใครโอเคเด็กน้อยลูกใครไม่เอาจักรพรรดิ ขอดาบน้ำเงินนะมันเจ๋งดี เราจะไปปลอมเสียงเป็นเด็กน้อย เด็กน้อยลูกใคร เราจะจำสีไว้ด้วยว่าตัวไหนคือผู้ชายตัวไหนคือผู้หญิง ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าแม่ ผู้ชายเขาเรียกว่าพ่อ โอเค <coughs> สวัสดีครับ
ลุงบุญรอดชอบกินเด็ก
เพิ่งเข้าไปดูกันเลย แต่สิ่งตำรวจ
สวัสดีครับ
จำได้ตอนนี้ชนะ จำได้
เฮ้ยสีเหลืองใช่พ่อผมเปล่าครับ <coughs> สีเหลืองใช่พ่อผมเปล่าครับ หล่อนจ้อนเลย
โปรดจะไปตามความต้องการของฉัน
เอาเรื่องว่ะ ปลอมเสียง สับเปลี่ยน โอ้ my god ยังกล้าเข้าหัว ไอ้เหลืองช่วยด้วย ไม่ต้องรอหมอแล้วผมจำสีได้แล้วเอาสีเขียวไปสีเขียวฆ่าครับ
กำลังไปเปิดไฟเด็กเวร มาเขียวฆ่าเลยก่อน กูกำลังเปิดไฟอยู่
เขียวเขียวปะ
เดี๋ยวโหวตไอ้เหลือง
ก็เอาเขียวไปแล้วกันนะแต่ว่าสีเขียวเสียงทำไมสีขาวเสียงคุ้นๆจังเลยอ่ะ
ถ้าเห็นเขียวก็เอาเขียวไปนั่นแหละ
อะไรเขียวคุ้นๆ
ไม่มีข้อมูลอะ
ตามนั้นครับ เขียวเขียว
เกี่ยวเหี้ยอะไรกูเป็นหมอไอ้ห่า
โอเคนะ
มันมีสับเปลี่ยนครับไม่ต้องกลัวครับ
กูเป็นลูก แดงไอ้เหี้ยน้ำมันอ่ะเป็น กูกำลังเปิดไฟอยู่ ความหน้า
ไอ้เหี้ยอะไร
อ้าวพ่อกูตาย
ด่าพ่อ
อ้าวพ่อกูตายอ้าวพ่อกูเป็นสีเหลืองนี่หว่าไม่
<laughs> ไม่ใช่แล้วอยู่คนเดียวได้ ทำเป็นโหดเคยดูคอยข้อพ่อกูจะ จับเย็ดตูดเลยมึงสัตว์ <laughs> จับเย็ดตูด
เป็นหมอเปล่าสีม่วงเป็นหมอไหม สีม่วงออกทางนี้ออกมาทางนี้
แตกเรียบร้อย อุตส่าห์ปลอมเสียง
ต้องให้แบกต้องให้แบก
อุตส่าห์ปลอมเสียงพ่อกูก็ตายอีก
ชื่ออื่นๆนอกเหนือรายงาน
ไอ้ห่าเมื่อพ่อกูเป็นตัวแฝงไอ้สัตว์เลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว เออเล่นใหม่เล่นใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาหัวฆ่าเรา ลืมหมอทหารว่ะลืมสัตว์
สวัสดีครับ สีม่วงใช่แม่ผมเปล่าครับ
ไอ้ห่าเอ้ยแม่งจะโชว์นะเพื่อ
โปรดจะไปตามความต้องการของฉัน
ไอ้ห่าเอ้ยแม่งคือโดนเป็นคนแรกเลย กูคนแรกเลยเหรอ คนแรกเลย นี่กูคนแรกเลย กูคนแรกเลย <laughs> ดื๋ยดื๋ย กูคนแรกเลยเหรอ <laughs> กูคนแรกเลยเหรอ
ศพมันตายนานแล้วเอาขาวไป แค่นั้นแหละ
ตัวปลอม
มันตายอยู่ห้องพยาบาล
เหี้ยตัวปลอม
ผมไปเปิดไฟมาให้ไม่ต้องรอหรอกเอาขาวไป
ข่าวนินจา
ก็เอาขาวไปครับ ผมอยู่กับแม่ผมนะแม่ผมเป็นสีม่วง
ตัวปลอม <laughs> อุตส่าห์ปลอมเสียง
แม่โชว์สติกเกอร์จากกาทำไมครับ
โอ้อุตส่าห์ปลอมเสียงมีตะกะอะ อุตส่าห์ปลอมเสียงไปหาเอ้ยแม่งเปิดเผยแล้ว งาน หายตัว หายตัว หลังหมีอ่ะ ชมพูโยนชุบ
แม่กูตายแล้ว ผมรู้ใครเป็นหมอครับ สีเหลือง
เอาสีน้ำเงินไป เว็บแรกที่มันแปลงผม แล้วมันก็มาคืนร่างที่โรงอาหารแล้วมันก็แปลงเป็นสีทับทิม
เออ
ทีนึง
ลืมเปิดไมค์ว่ะ
แค่นั้นเนี่ย เงินไปครับทุกคนเห็นอยู่
เหลือง
ผมรู้ใครเป็นหมอครับ สีเหลืองครับ สีเหลืองเป็นหมอ สีเหลืองชุบชมพูครับไอ้น้ำเงินมันเป็นไอ้นั่น spy ครับ มันแปลงร่างเป็นผม แล้วมันฆ่าแม่ผม ผมเล่นสองจอครับ เหลืองเป็นหมอครับไอ้น้ำเงินฆ่าแม่ผมมันปลอมตัวเป็นผม
ปัญญาอ่อน <laughs> ไม่จบอ่ะ แดงน่าสงสัยมาก หายตัว ไม่ด้วย
ว่ามาเลย เอาน้ำตาล ถ้าน้ำตาลไม่ใช่ก็แดง
เหตุผลที่ว่าทำไมถึงเป็นน้ำตาลครับ กูหาตัวแฝงให้พวกมึงสองตัวนะเว้ย มึงคิดกันดีๆนะ
แดงน่าสงสัยมาก
ก็ไอ้ควายก็สปายไงตาที่แล้วอ่ะมันเหลือตะกาแฝงมันไปหมดแล้ว แต่กูว่าเขียวอ่ะกูเอาแค่ว่าเขียวอ่ะแค่นั้นแหละถ้ามึงจะโหวตกูก็โหวตตัวโหวตเขียวแค่นั้นแหละ
น้ำตาลไปเลย น้ำตาลไปเลยครับ
หน้าโง่ สับเปลี่ยน โอ้สับเปลี่ยนหน้าโง่ จบ
สับเปลี่ยน
<laughs> หน้าโง่จะตาย ไอ้แดงอ่ะน่าสงสัยตั้งนานแล้วครับ คนหน้าโง่เลยอ่ะ โถ่เอ้ย แล้วมึงจะโหวตกูทำไม น้ำตาลมันบอกว่าโหวตเขียวแต่เขียวมันเป็นสับเปลี่ยนเนอะ
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก
เอาเรื่องว่ะ ไม่ต้องมา FC นะกูตัวปลอมตัวจริงก็ตัวจริง เออ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะสับเปลี่ยน เฮ้ย ไม่ได้ปลอมตัวเป็นลูกใครแล้ว โอ้โห